โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหมูม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บริบทโรงเรียนหนองสำโรงวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน 562 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 35 คน โรงเรียนหนองสำโรงวิทยา เป็นโรงเรียนชานเมือง นักเรียนที่เข้ามาเรียนเป็นนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการ จึงมีนักเรียนที่มีความแตกต่างกัน ทั้งภาวะเศรษฐกิจและความสามารถในการเรียนรู้ นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาครอบครัว พ่อแม่หย่าร้าง อาศัยอยู่กับญาติ ได้แก่ ปู่ ย่า ตา ยาย หรือน้าอา ทำให้ขาดโอกาสและมีข้อจำกัดในการเรียนรู้ อีกทั้งในสภาพสังคมปัจจุบัน มีเครื่องมือที่ทันสมัย มีอุปกรณ์ที่ดึงดูดความสนใจนักเรียน ได้มากกว่าการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้นักเรียนสนใจการเรียนน้อยลง และไม่มีแรงจูงใจในการเรียนการศึกษา ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้ดำเนินงานโดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารและการจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามศักยภาพของผู้เรียน โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารจัดการศึกษา คู่มือในการปฏิบัติงานตามขอบข่ายงานอย่างชัดเจน ส่งผลให้ระบบการบริหารมีความคล่องตัว มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่กำหนดเป็นแผนกลยุทธ์ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และมีตัวชี้วัดความสำเร็จ โดยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน ครอบคลุมภารกิจทุกด้าน มีมาตรฐานของสถานศึกษา เพื่อใช้กำหนดคุณภาพการศึกษา มีระบบการประเมินภายใน ส่งผลให้การศึกษามีคุณภาพและได้มาตรฐาน จึงได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ได้แก่ ผู้บริหารระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ได้กำหนดนโยบายของโรงเรียนร่วมกัน ตามนโยบายที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้นำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา นโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง เพื่อนำมาพิจารณาและกำหนดค่าเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษาในรอบปี ให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา และได้ปรับประเด็นค่าเป้าหมายของมาตรฐานร่วมกัน โดยพิจารณาจากปัญหาความจำเป็นที่เกิดขึ้นในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อวางแผนการแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับปัญหาที่ร่วมกันวิเคราะห์ ในการกำหนดค่าเป้าหมายในการพัฒนาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารการจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนา และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และเป็นไปตามความสามารถของแต่ละบุคคล ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีกระบวนการบริหารอย่างเป็นระบบ มีแนวทางพัฒนานักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้อย่างครอบคลุม และพัฒนาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยพิจารณาองค์ประกอบและปรับแก้แผนพัฒนาการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทความต้องการของสถานศึกษา โดยใช้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นหลักนำไปสู่การประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ซึ่งมีนวัตกรรมในการพัฒนา 3 นวัตกรรม คือ กระบวนการสังคมแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC และสร้างบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning รูปแบบการจัดการเรียนรู้รวมพลัง 5 ขั้นตอน Co-5 Steps โรงเรียนได้รับนวัตกรรมดังกล่าว มาพัฒนาการศึกษาในโรงเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 จนถึงปีการศึกษาปัจจุบัน และได้เพิ่มโครงการห้องเรียนคุณภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามแนวคิดโครงการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน เข้าไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ตั้งแต่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ได้มอบหมายให้โรงเรียนเข้าร่วมพัฒนากระบวนการการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนจากสพฐ.ในปีการศึกษา 2562 จากนั้นผู้อำนวยการได้แจ้งคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมแจ้งต่อคณะครู ให้ความรู้ขยายผลให้กับคณะครูในโรงเรียน พัฒนาบุคลากรโดยวิทยากรที่มีความสามารถให้ความรู้เพื่อมาพัฒนาครู เพื่อปฏิบัติใช้นวัตกรรมทั้ง 3 นวัตกรรม จนเกิดความชำนาญ นำแนวการดำเนินงานการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน และใช้เป็นกระบวนการพัฒนาผู้เรียนตามแนวข้อตกลง PA ในปีการศึกษา 2565 คิดเป็น100%ในการฝึกปฏิบัติ และทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาตามแนวคิด การปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนจากสพฐ.ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2565 จากนั้นได้นำความรู้ดังกล่าวมาประชุมเพื่อแจ้งให้คณะครูแกนนำ 13 คน เพื่อรับทราบและทดลองการดำเนินงานตามปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน โดยการกำหนดนโยบายและร่วมกับคณะครูที่เป็นแกนนำจัดทำแผนการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนแนวทางการปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนของสถานศึกษาโดยการจัดตั้งกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC กลุ่มแกนนำ ซึ่งได้กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และจัดทำแนวการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน นำคณะจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปีที่ตอบสนองนโยบายการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน นำคณะครูรวมวิเคราะห์บริบทและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ประกอบการพิจารณาค่าเป้าหมายตามมาตรฐานของสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำแผนพัฒนาจัดการศึกษา หรือแผนปฏิบัติการประจำปีที่เหมาะสมกับบริบทและความจำเป็นต้องการ จัดให้มีการนิเทศกำกับติดตาม และการให้คำแนะนำช่วยเหลืออย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ส่งเสริมให้กำลังใจครูแกนนำและครูที่สนใจ และร่วมคิดร่วมทำกับคณะครู เพื่อขับเคลื่อนแนวทางการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน และพัฒนาครูทุกคนให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านกระบวนการ PLC และสามารถขยายผลให้กับคณะครูทั้งโรงเรียน พัฒนาความรู้และกระบวนการให้คณะครูที่ย้ายมาแทนตำแหน่งเกษียณอายุราชการในปีการศึกษาปัจจุบัน คิดเป็นร้อยละของความร่วมมือของคณะครูได้ร่วมกิจกรรมร้อยละร้อย และนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน Co 5 Step ร้อยละร้อย
โรงวิทยาเหมือนกันค่ะ มีคุณครูใกล้เกษียณ 4ท่าน
บทบาทของครูที่ทำหน้าที่วิชาการ
นะคะ ไม่ใช่คุณครูที่
เมื่อได้รับนโยบายมาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
นะคะคือใกล้เกษียณนะคะ ทั้งสามท่านใช้กระบวนการ PLC
ในปีการศึกษา 2562 ได้ดำเนินการดังนี้
ค่ะ การสอนแบบครูไป
จัดเตรียมเอกสารที่ใช้ประกอบการดำเนินงาน ได้แก่ หลักสูตรการศึกษาทุกระดับ มาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบาย และนโยบายพัฒนาการศึกษา เข้าประชุมขับเคลื่อน แนวทางการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องร่วมกับคณะครู ได้รับการพัฒนากระบวนการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ตามแนวคิดการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และจัดทำแนวทางการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน จัดทำเป็นคำสั่งโรงเรียน โดยจัดทำบันทึกข้อความขอจัดตั้งกลุ่มชุมชนวิชาชีพ PLC จัดทำตารางเวลา เพื่อสนับสนุนการทำกิจกรรมการเปิดห้องเรียน อย่างน้อยคนละ1ครั้งต่อภาคเรียน โดยมีคณะศึกษานิเทศผู้เชี่ยวชาญ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ให้คำแนะนำและเป็นพี่เลี้ยง จัดให้มีการประชุม PLC กำหนดการ Open Class ผ่านระบบการจองออนไลน์ การเปิดชั้นเรียนของครู กิจกรรมสะท้อนคิด รูปสะท้อนคิด โรงเรียนได้ขยายผลการดำเนินงาน การปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ทั้งโรงเรียนร้อยละร้อย อีกทั้งยังคอยอำนวยความสะดวกงานด้านวิชาการ เพื่อสนับสนุนการใช้รูปแบบตามแนวคิด การปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โรงเรียนได้ทำกิจกรรม Open House เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดได้ร่วมสังเกตชั้นเรียน ซึ่งสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานของหน่วยงานราชการทั้งในและนอกสังกัด ครู MT และครู BT หลังจากได้รับนโยบายและดำเนินงานตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนได้ดำเนินงานและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำนโยบายการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาตามแนวคิด การปฏิรูปการเรียนรู้เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนจากสคท.ที่ผู้อำนวยการและครูแกนนำได้รับมา โดยได้รับการร่วมสื่อสาร ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจ การใช้รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ตามแนวคิดการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ให้กับคณะครู โดยครูทุกคนร้อยละร้อยได้ทำหน้าที่ Model Teacher และ Buddy Teacher ร่วมดำเนินงานและฝึกปฏิบัติตามขั้นแผน การวางแผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ แผนการจัดการเรียนรู้ Core 5 Steps ในรายวิชาที่รับผิดชอบ ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แผนที่นั่งของนักเรียนในห้องเรียน เป็นต้น ส่งแผนการจัดการเรียนรู้ แผน A ให้กับ BT โดยได้สลับกันเป็นทั้ง MT และ BT ก่อนเปิดห้องเรียน Open Class นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ แผน A ให้กลุ่ม PLC ครูแกนนำ จากนั้นกลุ่ม PLC ครูแกนนำร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านกระบวนการ PLC จนครบทุกคู่ ครูได้ฝึกสะท้อนผลการสังเกตชั้นเรียน อย่างเป็นกัลยาณมิตร สังเกตชั้นเรียนโดยเน้นสังเกตการเรียนรู้ทุกคน คิดเป็นร้อยละร้อย พฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณภาพมาตรฐานตามหลักสูตร ผู้เรียนกล้าแสดงออก รู้จักหน้าที่ มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงความคิดเห็น มีความเอื้ออาทร ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นความสำคัญในตนเอง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามความสามารถของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนมีการประชุมปรับแผนการพัฒนาและแผนปฏิบัติการ โดยมีวิสัยทัศน์มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และมีศักยภาพตามวัยบนพื้นฐานความแตกต่าง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนความต้องการ ให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาอย่างเต็มความสามารถ เห็นชอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้โรงเรียนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียน บุคลากรและชุมชน มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายของโรงเรียน ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่น โรงเรียนสามารถให้บริการด้านการศึกษาได้อย่างทั่วถึง โดยเปิดบริการทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้ชุมชนในเขตบริการได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษา ครูมีความพร้อมในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสื่อการเรียนการสอน เปิดใจ ให้ใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีความเป็นกัลยาณมิตร นักเรียนเปิดใจ ให้ความร่วมมือ รู้จักหน้าที่ และกล้าแสดงออกมากขึ้น บทเรียนที่ได้เรียนรู้และข้อเสนอแนะ บทเรียนที่ได้เรียนรู้ โรงเรียนมีระบบมาประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ เริ่มต้นจากห้องเรียน ตามนโยบายการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง และเหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคล ครูมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ครูมีการพัฒนาตนเองในระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์ การใช้กระบวนการ PLC ผสานการสร้างบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Co-5 Steps ด้วยความเชื่อของคณะครูในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ที่ห้องเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งความสุข นักเรียนมีความปลอดภัยตลอดการเรียนที่โรงเรียนของเรา นักเรียนได้รับการพัฒนาตามวัยตามความสามารถ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสร้างชิ้นงานเพื่อให้นักเรียนได้ชื่นชมผลงานตนเอง จนทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง กล้าคิด กล้าแสดงออก นักเรียนได้รับการฝึกครบทุกองค์ประกอบ รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และนักเรียนพัฒนาอย่างเป็นระบบและตามความสามารถ โดยเราถือคติที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน โรงเรียนขาดงบประมาณในการดำเนินงาน เนื่องจากโรงเรียนมีหลายระดับ และหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีนักเรียนจำนวนมาก หากมีงบประมาณเพียงพอในการดำเนินงาน จะทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น การให้ความร่วมมือของคณะครูเป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้น หากผู้บริหารไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการเผยแพร่ และนำคณะครูในการดำเนินงาน ผลสำเร็จของโครงการก็จะลดน้อยลง ผลงานและความสำเร็จของโรงเรียนในการดำเนินงาน นักเรียนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนรู้ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เป็นผู้นำในการเรียนรู้ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีความสุขในการเรียนรู้ รู้จักหน้าที่ของตนเอง และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ครูมีการพัฒนาตนเองด้านการเรียนรู้ พัฒนาผ่านระบบออนไลน์ การพัฒนาตนเองโดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC และการสร้างบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน Co 5 Steps โรงเรียนมีรูปแบบการประกันคุณภาพที่ชัดเจนและเป็นระบบ มีรูปแบบการพัฒนาการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนที่เป็นระบบชัดเจนและเข้มแข็ง โรงเรียนได้ขยายผลและให้ความรู้กับหน่วยงานใกล้เคียง ทั้งในและนอกสังกัดอย่างต่อเนื่อง และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 และหน่วยงานที่สนใจ โรงเรียนได้รับรางวัลที่เกิดจากการนำโครงการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนมาใช้ ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น จากการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และการสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต้นสังกัด และการส่งผลงานเข้าประกวดหลายกิจกรรม ในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียน เป็นการดำเนินงานพัฒนาการศึกษาทั้งระบบ การดำเนินงานตามแนวทางปฏิรูปการเรียนรู้ ด้วยการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ทำให้สร้างคุณภาพตั้งแต่ในชั้นเรียน ซึ่งเป็นการพัฒนาจากรากฐานของการเรียนรู้ และโรงเรียนของเราได้ดำเนินงานอย่างเต็มศักยภาพ โดยถือปณิธานในการดำเนินงานว่า เราจะพัฒนานักเรียนทุกคนอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนานักเรียนทุกคนไปพร้อมกัน โดยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง